สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวปลานะครับ ตอนนี้นะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 30 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ อันนี้ผมเลี้ยงปลาทองไม่รู้มากี่เดือนนะครับ ตัวเล็กเนี่ย ซึ่งผมกำลังจะไปบ้านตาบ้านยายนะครับ ก็ผมกำลังจะเตรียมของเล่นนะครับ วิธีทำไงนะครับ ห้ามให้ปลาอดอาหารได้นาน วิธีอย่างแรกก็คือให้อาหารก่อนประมาณ3ช้อนครึ่ง ก่อนไปครับ มันสามารถอดอาหารได้ถึง 7-14 วันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งก็นานอยู่เหมือนกันครับ นานพอสมควรเลยแหละครับ ก็อันนี้ข้อแรกนะครับก็คือให้อาหารปริมาณที่มันพอแล้วที่มันแบบพอให้ปลามันอยู่รอดได้สองก็คือ นี่ครับ ต้องยังไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีแค่ข้อแรกครับ ผมไม่รู้ข้อที่สองนะครับ ข้อแรกเนี่ยเด่นที่สุดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยตู้ไปนานๆถ้าเราแบบปล่อยไปนานๆเนี่ย ถ้าเราโดยไม่มีกรองอันนี้ มีแต่ออกซิเจนคือปลามันจะขี้เต็มตู้เลยนะครับ และอย่างนี้ครับเด่นสุดๆไปเลยนะครับ เป็นปลาที่ปลาส่วนใหญ่อ่ะเป็นปลาที่เลี้ยงแบบเลี้ยงสวยงามเวลาเราก่อนไปนะครับ คนเขาก็จะทำอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนไปอ่ะ คือปลามันอดอาหารได้นานมาก อย่างที่ผมเลี้ยงต้นไม้เนี่ย คือต้นบอนมันแบบเหี่ยวเลยเหี่ยวเฉาก็สาเหตุที่เราลดไม่ยอมลดน้ำไม่ยอมลดน้ำนะครับ นี่ปลาเนี่ย มันอดอาหารได้เยอะก็จริง แต่ถ้าเราไปเกิน 14 วัน ปลามันจะหิวมากเลยนะครับ บางทีมันอาจจะตายเลยก็เป็นได้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมจะไปแล้วครับ ผมก็จะยังไม่ได้ถ่ายคลิปไปนานนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ไปก่อนนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวเบบีที่วัดตาบัญแจนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย